สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายแอ็ดมาทำ ขาหมูต้มถั่วนะคะเนี่ยต้มถั่วดิน ไปเปื่อยเลย ต้มไปชั่วโมงหนึ่งแล้วเพื่อนๆเปื่อยเลยเปื่อยมากจนเนี่ยอย่างเงี้ย ปกติเราจะกินกับข้าวต้มกัน แต่วันนี้ยายแอ็ดจะมาทำกินกับข้าวสวยนะคะขาเดียวจ้าเพื่อนๆจ๋า คือแฟนก็กินไม่เป็นหรอกค่ะยายแอ็ดก็ อาหารคนจีนจ้ะก็มันจะจืดๆหน่อยนั่นแหละแต่ว่า คนแก่กินจะอร่อย ยายจะมาตักใส่ถ้วยให้ดูนะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยจ้ะ ยายต้มไปชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะเนี่ยมันจะเปื่อยอย่างนี้เลย เปื่อย เปื่อยมากเพื่อนๆจ้ะเนี่ย นะ กับข้าวกินกับข้าวต้มก็ได้ข้าวสวยก็ได้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ถั่วก็จะเปื่อย แต่ยายใส่เห็ดหอมด้วยเนี่ย ถั่วจะเปื่อยจ้ะเพื่อนๆจ้ะเนี่ย แล้วจะใส่ใส่เห็ดหอมด้วยเด้อ มีน้ำแฉะๆ ถ้าเราจะทำเราเอามาดัดแปลงได้จ้ะ อันนี้อาหารอาหารคนจีนเด้อเพื่อนๆจ๋า ถ้าใครอยู่แถวบ้านเราก็กรุงเทพแถวเยาวราชค่ะ ก็จะกินกันแบบนี้ค่ะ กับข้าวกินอาหารตอนเช้าก็ได้จ้ะเอามากินเป็นอาหารตอนเย็นก็ได้จ้ะ ต้มกระดูกหมูต้มกระดูกหมูใส่ถั่วจ้ะต้มให้มันเละๆเนี่ยถั่วให้มันเละๆกระดูกหมูเอ้หมูเละๆเนี่ยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยหมูเละหมดนะอย่าใส่ใส่เห็ดหอมไปด้วย อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยมันจะกินไปก็มันๆ เราก็ปรุงรสเอาล่ะแล้วแต่คนชอบเนาะ ชอบรสไหนเราก็ปรุงรสนั้นจ้ะเพื่อนๆที่มีอะไรที่จะเราจะทำไม่ได้หรอกเพื่อนๆ เราเรียนรู้แล้วทุกอย่างก็เป็นของเรา อร่อยจ้ะเพื่อนๆทุกอย่างแต่ก่อนยายแอ็ดทำกับข้าวไม่เป็นเกิดมาก็ทำกับไม่เป็นหรอกค่ะ แต่เราต้องเรียนรู้ทุกอย่าง ทำได้ จะให้ยากแค่ไหน ทำได้ ถึงจะไม่มีความรู้ทำได้ เนาะ ถ้าจิตใจเราเรียนรู้จ้ะ มาเด้อเนี่ยเห็นไหม อร่อย เนี่ยอร่อยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยอร่อยนะ มาจ้ากินข้าวสวยจ้ะยายจะกินข้าวสวยวันเนี้ย ข้าวสวยร้อนๆ ยายตื่นเช้าอีกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเออ มันนานแล้วเดี๋ยวพอเดี๋ยวจะเวลาทำงานเดี๋ยวจะตื่นไม่ไหวเนาะเพื่อนๆหัดไว้ละเริ่มละ เพราะมันขี้เกียจมาหลายเดือนละ ไม่ใช่หลายเดือนอะเป็นปีเลยจ้าตั้งแต่ปีที่แล้วจุดจีนเนาะเพื่อนๆเนาะ จุดจีนปีที่แล้วแล้วนี้มันจุดจีนเลยมาแล้วมันก็ปีหนึ่งพอดีไวรัสเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆเบื่อมันยายแอดไหม ทำงานสนุกนะเพื่อนๆเดินไปทำงานตอนเช้ามา โอ้ยทำกับข้าวกินมีความสุขเหลือเกิน แอดอยากทำงานอายุจะเยอะแค่ไหนก็คืองาน ยายแอดทำงานเปิดร้านนวดจ้ะ ร้านนวดมันยังเขาให้ยังไม่ให้ทำยังไม่ให้เปิดจ้ะ จ้าเพื่อนๆวันนี้มากินเด้อ ต้มขาหมูใส่ถั่วจ้ะใส่ถั่วดินเนี่ยแหละบ้านเราเรียกถั่วดินเนาะแล้วก็ใส่เห็ดหอมไปด้วย แล้วใส่เห็ดหอมไปด้วยจ้ะเพื่อนๆน่ากินไหม น่ากินเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อเพื่อนๆ เจอกันกับยายแอดคลิปหน้าจ้า บายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้ยายแอดด้วยเด้อกดติดตามให้ยายแอดเด้อเพื่อนๆบายบาย